จานฉายาอะไรครับอันนี้ฉายา Eltia Fragment Collector 7 Day นะครับ ซึ่งก็เป็นฉายาให้ลองใช้ 7 วันนะ ของเป็นฉายาเมืองใหม่เลย ของเมืองเอเลียนอร์นั่นเอง นี่ครับ ดันใหม่มา 2 ดัน เอ้ย ดันมาดันเดียว แล้วก็มากับ 2 ฉายานี้ครับ อันนี้ Deni Blessing จะบวกป้องกัน 10% แล้วก็เพิ่มต้านทานธาตุน้ำมา 100 แต้มถ้วน ส่วน Eltia Fragment Collector เพิ่ม Drop Rate 15% ครับ ซึ่งเราก็จะเอามาหา Eltia Fragment นี่แหละครับ อะไรคือ Eltia Fragment เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้เป็นไฮไลท์มาของไลฟ์นะครับ ถ้ามันไม่เน่า โอเคปะเนี่ยฮะ Eltia Fragment ไอ้พวกชิ้นส่วนองค์กลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่เราได้มาจากเนื้อเรื่องทั้งหลายเนี่ยแหละครับ ก็จะมาเป็น Eltia Fragment ถามว่าเอามาใช้ยังไง ก็อันดับแรกครับ เราไปที่เมืองใหม่กันดูไหม ดูเลยครับ Kobo Express เดินลงมาล่างสุด Elianord เข้าได้แต่เลเวล99 นะครับ เพลงเพราะจังเลยเป็นชิวๆฮะ slow life ได้ตอนนี้ ไลฟ์ครั้งนี้ไม่ได้ถือเป็นจริงเป็นจังอะไรนะฮะ นอกจาก วิ่งเล่นชมเมืองบ่นด่าหรืออะไรก็แล้วแต่ ห้ามบ่นหมี นี่ร้านขายยาครับ ก็ไม่มีอะไร แต่ว่ามีรู้สึกว่าจะมีให้สร้าง ของที่จำเป็นก็พอมีอยู่ มียาขายอยู่ มีแอปเปิลขาย ตีท่าได้ตามปกติ อัปเกรดหินดูโอได้ตามปกติครับ ร้านอาวุธ ก็จะมีให้ craft พวก Eltia Fragment ส่วนที่เราต้องการนะฮะ อันนี้จะเป็นส่วนเสื้อ อันนี้ส่วนของมือ ส่วนรองเท้าของกางเกง ถ้าเราจะใช้ craft พวกสีแดงเราก็ต้องไปย่อยพวก Eltia Fragment สีแดงมานะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมไม่ใช้นะครับ เป็นสีแดงใช่ไหมถุงมือแดงไม่ใช้นะ กดย่อยก็จะได้ผงสีแดงเอามา craft ไปพวกนี้แหละครับ แยก3สีเลยนะฮะ สีแดง สีน้ำเงิน สีม่วงนะจ๊ะ ก็ได้จากการย่อยนะครับ เอามา craft พวกนี้นะจ๊ะ ตามนั้น อัปเกรดก็ตีบวกได้ตามปกตินะฮะ ใครจะมาลองตีบวกกับที่นี่เพื่อหวังดวงก็ได้ ส่วน craft ก็จะเป็น craft เอเลียนอร์ชุดเซตเอเลียนอร์นะครับ ชุดเซตนี้ไม่สามารถใส่คลังรวมได้นะฮะ แต่ว่าจะได้รับแจก1ชุดฟรีๆเลยจาก quest ในเรื่อง ไลฟ์ผมยังอยู่ดีไหม ยังอยู่ดีเนาะ ก็เหมือนเดิมครับจะใช้เป็น fragment มาครับ ดังนั้น ได้เวลาฟาร์ม Eltia Fragment แล้วล่ะ นะ แล้วก็ไม่มีอะไรขายนะครับ แต่มีเยลลี่ให้แลกแน่นอนต้องมีครับ นี่ stage 11นะครับ เยลลี่เวล90เดี๋ยวสักพักจะมีเยลลี่ stage 12มารู้สึกจะเป็นเยลลี่99หรือ95นี่แหละ เอาละมาดูว่าตรงนี้กันดีกว่า ออกมาข้างในครับ ก็จะมีเอล Princess นะครับทั้ง6เริ่มที่คนนี้กันเลย อีกเนี่ย สวยขึ้นเยอะหน้าอกไปทำอะไรมาทำไมมันพอง อาเทีย อันนี้ของเขาแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่ผมชอบคนนี้นะแอนเดอร์ลันเนี่ย ดูน่ารักขึ้นเยอะเลย ของเวอร์ชันแรกมันตัวเตี้ย อันนี้ซาชาครับ ทีมโรเล่แห่กอเลีย ดักมูน วันนี้มีกิจกรรมอะไรครับมีทอยเต่านะออน10นาทีรับลูกเต่ามาทอยเล่น ถ้าเกิดวิ่งครบ1รอบนี้ก็จะได้ดูของรางวัลตรงนี้ครับ ก็จะได้เหรียญมา1เหรียญนะถ้าเกิดทอยครบ1รอบได้1เหรียญแล้วก็เราก็เอามาแลกของพวกนี้ได้ครับ ก็จะมีชุดเซต Lone Wolf นะฮะ ในกลุ่มนี้ แล้วก็กลุ่มล่างสุดนะครับจะต้องแลกกลุ่ม3กับกลุ่ม2ให้หมดไปก่อน ถึงจะแลกได้ก็จะเป็น Support Unit แล้วก็ ประดับ แล้วก็ใบบวกสุ่มกล่องสุ่มใบบวก8ถึง11นะครับ แล้วลูกเต๋าเนี่ยนอกจากเราสามารถ ได้วันละรอบเนี่ยทุกครั้งที่เราใช้ cash ครบ20 บาทก็จะได้ลูกเต๋า1ลูกนะครับ นี่มันอีเวนต์สายเปย์ชัดๆดังนั้นเราปิด แล้วก็อีเวนต์ตีบวกครับ ก็จะมีแจกใบซ่อม17ใบทางจดหมายนะครับแล้วก็มีแจกค้อน1ชิ้นแล้วก็ใบ หินกันรถ หินกันรถนะครับ1ก้อนทุกๆวันเลย แล้วก็แจกไอเนี่ยฮะ Sunlight Enchantment Weapon เนี่ยครับ แล้วตรงนี้เราสามารถตีบวกเพื่อ เปลี่ยนให้เป็นใบบวกทีหลังได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้บวก7แล้วถ้าผมไปย่อยเนี่ยก็จะได้ใบบวก7แต่ว่าอีเวนต์นี้จำกัดคือบวก8ขึ้นไปนะครับ เอาละ มาดูกันเกี่ยวกับเรื่องEldea Fragment นะครับว่าใช้ยังไง อย่างเช่นผมจะมา ยัด ใส่กางเกงนะครับ ก็ กดมาที่กางเกงนะครับ จะสังเกตว่าเรามีช่องให้ใส่ชิ้นส่วนทั้งหมด 4 ชิ้นส่วนนะครับ โดย 1 ช่องบนนี้จะใส่สามเหลี่ยม อันนี้จะเป็นตัวแทนเหมือน Heroic Level ครับ แทน rank ของอาวุธหรือของชุดนะฮะ ที่จะทำให้มีผลต่อ status แตกต่างกันครับ แล้วก็ ตัวสี่เหลี่ยมนั้นจะเป็น off damage skill นะ อันนี้ผมไม่มี ส่วน off วงกลม อันนี้จะเป็น random option ครับ มีกันธาตุ มี specialize มีอะไรเนี่ย บวก defense level อันนี้เป็น หกเหลี่ยมครับ เป็น off คล้ายๆ off hero นะ จากเกราะอะไรแบบนี้เป็นต้น เวลาจะใช้เราก็แค่คลิกไปลากใส่แค่นี้แหละครับ หรือคลิกขวามาก็ได้นะฮะ ใส่1ชิ้นจะมีค่าธรรมเนียมทั้งสิ้น 100,000 นะครับ สามารถ กดติดตั้งเพื่อยืนยันก็จะเป็นการ โอน option ไปที่ตัวกางเกงแบบนี้เป็นต้นครับ อันนี้แหละฮะคือชุดเซตเอเลียนอร์ครับ ได้จาก quest นะฮะ เราสามารถเอามา option มาป้อนได้เรื่อยๆ ตามสีนั่นเองครับ